สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้ะ คลิปนี้นะคะ ถ่ายลงไว้วันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะ จัดส่งให้เป็นรอบวันเสาร์นะคะ วันเสาร์ช่วงเช้าเลย วันนี้ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ส่งวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนเนาะ ไม่แน่ใจว่าจำวันผิดหรือเปล่านะ วันที่นะคะ แต่ไม่น่าผิดนะนะคะ ก็คือวันนี้ถ่ายลงคลิปวันพฤหัสส่งวันเสาร์ละกันนะจ๊ะ ค่าส่งก็จะเป็นแบบโอนนะคะ โอนเหมาเหมาสามสิบบาท ปลายทางก็จะอยู่ที่เหมาเหมาห้าสิบบาทนะคะ ก็รับรับต้นไหนอะไรยังไงแจ้งชื่อบอนกับแม่ค้าได้เลยนะคะ ต้นเดียวก็ส่งให้ อันนี้จะเป็นไม้กระถางห้านิ้วกับหกนิ้วนะคะ ห้านิ้วกับหกนิ้ว บางต้นอยู่ห้านิ้ว บางต้นอยู่หกนิ้วเนาะ แต่ก็คือไปอัพขึ้นไซส์กระถางเก้าได้แล้วทุกต้นนะคะสนใจต้นไหนนะ ทักหาแม่ค้าได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้นะคะ ใครมีเฟซอยู่แล้วสั่งทาง เฟซบุ๊ก ได้เลย ใครมีไลน์ก็พิมพ์สั่งรายละเอียดทางไลน์ได้เลย ถ้าใครไม่มีเฟซไม่มีไลน์ก็โทรหาแม่ค้าได้นะคะ เบอร์นี้เลยนะ แอดไลน์ได้โทรได้ ใบก้ามปูมีของอยู่ตลอดนะคะ สนใจก็สามารถสั่งได้ หนึ่งกล่องบรรจุ ห้า กิโลนะคะ โอนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ปลายทางอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ปลายทางรับ สิบ กิโลอยู่ที่ สามร้อย บาท สำหรับใบกัมปูนะคะ ไป เดี๋ยวเราไปดูบอนสีกันว่าคลิปนี้มีอะไรบ้างนะคะ เริ่มที่ต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าวังน้ำทิพย์นะ อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า วังน้ำทิพย์ดังๆแล้วแบบนี้เลยนะคะ เอาไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจ้าต้นนี้ชายชลนะคะ หลอดใหม่ก็แดงมาแล้วนะ ว่างต้นเดียวต้นสุดท้ายเลยนะคะ ชายชลอยู่ในกระถางหกนิ้ว เอาไปที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทจ้า ต้นนี้เพชรสุวรรณโชตินะคะ เพชรสุวรรณโชติเอาไป หนึ่งร้อย บาท เปิดด่างมาแล้วทุกใบเลยค่ะ พรพุทธะนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทจ้า อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า หน้าสวยๆแบบนี้เลยต้นนี้ปีศาจแดงนะคะ ติดด่างมาแล้วแบบนี้นะจ๊ะ หน้าสวยๆ หน้า original ปีศาจแดงนะคะ สองร้อยแปดสิบ บาทค่ะ เจ้าปอแก้วนะคะ หน้าเปอะเปอะดังๆ ลายปลาคาร์ฟแบบนี้เลย เจ้าปอแก้วเอาไปที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะ ต้นนี้พญาขอมดำนะคะ พญาขอมดำนะคะ ฟอร์มสวยใบดกนะ เอาไปที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทจ้าต้นนี้ยักษ์ตรีเมฆนะคะ เปิดใบใหม่ไปเรื่อยๆ พื้นจะกัดออกเป็นสีชมพูนะคะ มีลายมีเม็ดออกสีขาวสวยนะ ยักษ์ตรีเมฆนะคะ เอาไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ มีว่างหนึ่งกระถางจ้า ต้นนี้เหนือดวงนะคะ ป้ายแดงมาแล้วแบบนี้ เปิดแดงมาแล้วนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ล้นฟอร์มกระถางหกนะ ไปอัพขึ้นไซส์เก้าเอาได้เลยจ้า หยกภูตะวันนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวย พื้นใบเขาจะสีอ่อนกว่านี้ ลายกระดูกจะชัดขึ้น เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทจ้ะ ต้นนี้ชื่อว่าเจ้าสาวนะคะ ป้ายแดงสวยๆเลย เอาไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ พันท้ายนรสิงห์นะคะ อันนี้ฟอร์มใหญ่เลยกัดสีมาแล้วแบบนี้นะคะ อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว พันท้ายนรสิงห์ต้นนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ ต้นนี้มีชื่อว่ารักเอยนะคะ เปิดด่างขาวด่างเหลืองมาแล้วแบบนี้มีสองต้นในกระถางด้วยนะคะ รักเอยไซส์นี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้า หนุมานประสานกายนะคะ ท็อปสุดในรุ่นของตับรามเกียรติ์เลย หนุมานประสานกายป้ายสวยๆ สีสวยมาก อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว เอาไปกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต้นนี้พรานทะเลนะคะ ก้านสีดำกัดลายมาแล้วแบบนี้เลย พรานทะเลเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบจ้ะ ทางด้านนี้เป็นปีกหงส์นะคะ ปีกหงส์วันนี้มีมาทั้งหมดสี่ต้นนะคะ ปีกหงส์มีมาสี่ต้น กัดลายมาแล้วแบบนี้นะคะ ให้อยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ปีกหงส์ยิ่งโตยิ่งสวย จะไม่ได้เขียวแบบนี้นะ ขอบขอบข้างๆเนี่ยเขาจะขึ้นเป็นลายเป็นริ้วเล็กๆเลย พื้นก็จะออกเป็นสีขาวขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นลายกระดูกสีเขียวกัดหน้าแดงจ้า ต้นนี้นกน้อยนำโชคนะคะ นกน้อยนำโชคเอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีแค่สามกระถาง กำลังแตกหน่อน้อยๆขึ้นมาแล้วจ้า สิริมงคลดีนะคะ อยู่ในกระถางห้านิ้วหน้าสวยๆแบบนี้เลย สิริมงคลดีขออยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ หน้าสวยหน้าชมพูไปอัพขึ้นไซส์กระถางเก้านิ้วได้ทุกต้นค่ะ ต้นนี้มีชื่อว่าศิวาลัยนะคะ ใครชื่นชอบงานกระดูกนะ โตขึ้นใบเขาหนาก้านแข็งแรงมากนะคะ ฟอร์มกำลังดีศิวาลัยมีมาสามต้นนะคะ ให้อยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ ทางด้านนี้เป็นดารานพรัตน์นะคะ สวยๆ มีอยู่หก คัดฟอร์มสวยๆมาให้ห้าต้นนะคะ มีอยู่ห้าต้นสวยมากนะคะ ไซส์ตั้งแม่ได้เลย ไป up size กระถางเก้านิ้วได้เลย ดารานพรัตน์ฟอร์มนี้นะคะ ขออยู่ที่สองร้อยบาทเท่านั้นจ้ะ หน้าสวยหน้าชัด ไซส์ตั้งต้นแม่ได้เลยจ้า ต้นนี้ชื่อรัตอ่า รัศมีเงินนะคะ รัศมีเงินนะ มันมีสามต้นในกระถางนะจ๊ะ มีกระถางเดียวนะคะ กอนี้เอาไปเลี้ยงเป็นฟอร์มกอได้เลย รัศมีเงินแม่ค้าขออยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ ต้นนี้โพแก้วนะคะ โพแก้วกระถาง ห้าจุดห้า โพแก้วเอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ สวยๆ กัดสีมาแล้วแบบนี้เลย มีชื่อว่าเพชรราหูนะคะ มีด้วยกันทั้งหมดอยู่ประมาณสามต้นนะคะ เพชรราหูก้านสีดำ กัดสีกัดลายมาแล้วแบบนี้เลย ฟอร์มใหญ่นะคะ เพชรราหูขออยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ ทางด้านนี้นะคะ ต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยอยู่ในกระถางหกนิ้ว เดี๋ยวยกให้ดู ต้นใหญ่มาก กัดสีกัดลายมาแล้วแบบนี้เลยนะคะ นินไอยราดูนะ ต้นใหญ่มากนะคะ ความยาวประมาณหนึ่งไม้บรรทัดได้เลย ความสูงนะ ความสูงประมาณหนึ่งไม้บรรทัดได้เลย นินไอยราไซตั้งแม่พันธุ์แล้ว ต้นนี้นะคะ เอาไปที่สองร้อยบาทค่ะ นินไอยราหายากนะคะ และกว่าจะกัดลายแบบนี้ลงหัวหมดแล้วจ้า ต้นนี้ชื่อซับพนมนะคะ ซับพนมหน้าสวยๆมาแล้วแบบนี้มีหน่อมาแล้วนะคะ มีหน่อมาแล้วตัวนี้หายากด้วยอยู่ในกระถางหกนิ้วไปตั้งแม่ได้เลย ซับพนมขออยู่ที่สองร้อยบาทจ้ามีแค่สามต้นเท่านั้น มีหน่อแล้วทั้งสามต้นจ้า ต้นนี้มีชื่อว่าเพชรสีปทุมนะคะ มีอยู่สองกระถางนะ เป็นฟอร์มกอทั้งสองกระถางเลยนี่ เป็นกอกอแบบนี้ทั้งสองกระถางเลยนะคะ เพชรสีปทุมแม่ค้าให้ไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะต้นใหญ่ กัดสีแล้วจะออกสวยแบบนี้เลยนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่ามนกิตติยานะคะ มีอยู่สามกระถางเท่านั้นไซส์ใหญ่ ความสูงก็ประมาณหนึ่งไม้บรรทัดเช่นเดียวกันจ้ะอยู่ในกระถางหกนิ้ว มนกิตติยาแม่ค้าขออยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะนะคะ มีแค่สามต้น กัดสีมาแล้วแบบนี้ลูกค้าสวยมากเหมือนต้องมนเลยจ้ะ ต้นนี้นางรากษสเทวีนะคะ ตับนางสงกรานต์ประจำวันอังคาร มีอยู่สองกระถางนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลย ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ฟอร์มสูงๆแบบนี้เลยนะคะ ต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยจ้า ทางด้านนี้เป็นองค์หญิงทอฝันนะคะ เปิดด่างแล้วสวยๆแบบนี้ ฟอร์มใหญ่ นี่องค์หญิงทอฝันนะคะ หน้าสวยๆเลยอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วค่ะ องค์หญิงทอฝันไซส์นี้นะคะ ขออยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต้นใหญ่เลย หน้าสวยด้วยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจะมีว่างอยู่ประมาณห้ากระถางนะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็มีไม้ประมาณนี้นะคะ ถูกใจต้นไหนยังไงทักหาแม่ค้าได้เลยนะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด จ้า เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้ จดชื่อบอนที่ต้องการแจ้งกับแม่ค้าได้เลยค่ะนะคะ ค่าส่งโอนเหมาเหมาสามสิบนะคะ ปลายทางเหมาเหมาห้าสิบบาท สะดวกโอนหรือปลายทางแจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะ ใบก้ามปูก็มีนะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีไม้ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะเพิ่มเติมให้นะคะ มีไม้ประมาณนี้สนใจต้นไหนทักหากันนะคะ เช่นเคยจ้ามีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ